ถ้าจะพูดถึงตลาดที่ซบเซาไม่แพ้ พี ซี ก็คงจะไม่พ้นตลาดกล้องดิจิทัลนั่นเองใช่ไหมครับ มีรายงานมาจากทาง Reuters นะครับที่คาดกันว่าต่อไปนะครับตลาดกล้องดิจิทัลนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับ กล่าวคือว่า ตลาดที่จะคงอยู่รอดได้นั้นจะเป็นเฉพาะตลาดบนเท่านั้น อย่างเช่น ผลิตภัณฑ์ของ Canon ของ Nikon หรือแม้กระทั่งของ Sony ซึ่งก็เป็นผู้เล่นหลักๆ ส่วนตลาดล่างนั้นจะถูกกล้องบนสมาร์ทโฟนนั้นเข้ามาแทนที่ แล้วตลาดระดับกลางก็จะหายไปทันที แบรนด์เนมอย่างเช่น Panasonic Fujifilm หรือแม้กระทั่ง Olympus นั้นก็คงจะต้องคิดมากกันสักนิดหนึ่งครับ ดังนั้นที่ผมอยากจะพูดในวันนี้ครับก็คือเรื่องของการปรับตัวของตลาดกล้องทั่วโลกนะครับ ซึ่งในงาน CES สองพันสิบสี่ ในปีนี้นะครับผมกล้องแทบจะทุกรุ่นเลยนะครับได้มีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ให้เราได้สัมผัสกัน ผมอยากจะมาเริ่มต้นที่ตัวนี้เลยครับ Galaxy Camera ทู ซึ่งออกมาสักทีนะครับเพราะรอกันมานานแสนนาน เจ้ากล้องตัวนี้ครับเป็นกล้อง Android ภาคต่อที่หลายๆ คนรอคอยอยู่ หน้าตานั้นจะค่อนข้างแตกต่างจากตัวเดิมพอสมควรนะครับ จะมี processor ที่มีอยู่ในตัว แล้วก็จะเป็น Android ที่ใช้รุ่น สี่จุดสาม ซูมได้ถึง ยี่สิบเอ็ด เท่า ส่วนทางด้าน Polaroid เองนะครับก็มีการเปิดตัวกล้องตัวรุ่นใหม่เหมือนกันครับ เป็นรุ่นจิ๋วที่มีชื่อว่า ซี ทรี มีขนาดเพียงแค่ สามจุดห้า เซนติเมตรเท่านั้น แต่ภาพที่ได้นั้นจะมีความละเอียดถึง ห้า ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอได้ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ พี และก็ยังสามารถกันน้ำได้อีกด้วย ที่สำคัญนั้นราคาขายนั้นอยู่ที่เพียงแค่ สามพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถือได้ว่าเป็นการฉีกตลาดของกล้อง Compact พอสมควรเลยสำหรับ Polaroid แต่ที่ดูเหมือนว่าจะเห็นชัดสุดในงานนี้ที่ผมได้เคยพูดไปแล้วก็คือกล้องที่เป็น Super Zoom ครับผมเรียกได้ว่าไม่รู้จะแข่งอะไรกันแล้วก็เลยเพ่งไปที่ซูมครับ อย่างเช่น Nikon ครับเขาส่งรุ่น แอล แปดสามศูนย์ ออกมาครับ ซึ่งแทบจะไม่มีอะไรต่างจากรุ่นกันก่อน ยกเว้นแค่เพียงว่าเขาสามารถซูมได้ถึง สามสิบสี่ เท่าเลยครับ หรือจะเป็นทางด้าน Panasonic นะครับ ก็มีเจ้า Lumix ดี เอ็ม เอส แอล แซด สี่สิบ ซูมได้ถึง สี่สิบสอง เท่าเลยทีเดียว แล้วก็จะมีคุณสมบัติ Creative Retouch ในตัวที่ทำให้เราสามารถใส่เอฟเฟกต์แต่งภาพและก็วิดีโอได้ทันที หรือถ้าเกิดอยากจะซูมแบบประมาณสัก ห้าสิบ เท่า คิดว่าเป็นไปได้ไหมครับ เป็นไปได้ครับ ไอ อี ห้าศูนย์สามหก ดับเบิลยู จาก Polaroid สามารถถ่ายวิดีโอได้แบบ Full เอช ดี และยังมาพร้อมกับ Wi-Fi ในตัว และยังจะมีรุ่น Fujifilm FinePix เอส วัน โดยซูมตัวนี้ก็สามารถซูมได้ถึง ห้าสิบ เท่า นอกจากนั้นครับยังกันฝุ่นกันละอองนะครับ และก็ยังมีรุ่นอื่นๆ อย่างเช่นเจ้า FinePix เอส เก้าพันสองร้อย และ เก้าพันสี่ร้อย ซึ่งในตอนแรกผมก็เรียกว่าการซูมได้ถึง ห้าสิบ เท่านี้ก็เรียกว่าเต็มที่แล้วใช่ไหมครับ แต่ไม่น่าเชื่อเพราะยังมีอีกตัวหนึ่งครับ นั่นก็คือ Samsung ดับเบิลยู บี สองพันสองร้อย เอฟ ตัวนี้ซูมได้กระหน่ำถึง หกสิบ เท่า เรียกว่าจากไกลๆสุดสายตาแบบที่เรามองไม่เห็นนะครับ มาปัจจุบันนั้นจะสามารถซูมเข้าไปได้ถึงระยะที่ใกล้ในคุณภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิม ส่วนดีไซน์นั้นออกแบบกล้องโปรเลยครับ และยังมีช่องมองภาพให้ด้วย ซึ่งเป็นทางเลือกเพิ่มเติมจากจอ แอล ซี ดี ด้านหลัง นอกจากนี้ครับยังรองรับ Wi-Fi รองรับ เอ็น เอฟ ซี เพื่อการเชื่อมต่อโอนถ่ายภาพระหว่างกล้องกับอุปกรณ์อื่นๆ ที่สะดวกขึ้นมากกว่าเดิม เชื่อหรือยังครับว่าปัจจุบันนั้นกล้อง compact ทั่วๆไปนั้นเป็นกล้องที่พกมาด้วยคำว่า Super Zoom เป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้เราสามารถถ่ายภาพได้ในระยะไกลได้ใกล้ขึ้นอย่างที่ไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อน แต่ที่สำคัญครับคำถามยังคงมีอยู่ที่ว่าเราเราที่ยังคงถ่ายภาพโดยใช้โทรศัพท์มือถือของเรานั้น จะหันมาควักเงิน แล้วซื้อกล้องดิจิทัลอย่างที่ผมกล่าวไปในอนาคตนี้หรือไม่ ก็ติดตามกันต่อไปครับ นี่คือ Digital Life by John Rattanaveroj ครับ